ยัมปีพุทธังสาระ
ยัมปีธัมมังสรณัง
คาปะทังสัมมาทิญาณิสิกขาปะทังสิกขาปะทังสัมมาทิญา
สาธุ
พระครู รังสีธรรมนันท์จะได้เป็นประธานรับผ้าป่า นะโมตัสสะภะ
ถวายเลยครับ
ภาพที่สองลูกพนมมือลูกพนมมือนะอยู่ต่อพระ พนมมือสวยๆลูก
มองหน้าไปข้างหน้า
เด็กดีพนมมือ
ครับผม
เชิญครับเชิญครับเชิญครับสนอง
หนึ่งสองสาม
เรียบร้อย
465รบกวนย้ายรถให้หน่อยค่ะ
เตี๋ยวเจ้าก๋วยเตี๋ยวหมูเจ้า ล้ำๆนะเจ้า เบิ้ลได้เจ้า เอาถ้วยเก่ามาเจ้า
เป็นคิวนะคะ อย่าลืมขอบคุณค่ะเด็กๆคะมา
ลูกเอามาตรงนี้
เด็กๆที่ได้รับแจกขนมตะกี้มาใหม่ค่ะ
เว้ย
ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับขอบคุณครับลูก
รับที่หลวงปู่นั่น
ขอบคุณครับ
ได้แล้วของม้าค่ะนี่
ขอบคุณค่ะเด้อลูก ลูกขอบคุณค่ะ สวยๆลูก
ถ่ายรูปนู่นนู่น
มันถ่ายวิดีโอตวยแล้วก็เวลาถ่ายภาพนิ่งกดได้นี่
ครับ
นี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน ครับ
นี่ต้องลัดคิวเลย นี่ลัดคิวก่อน ขอให้นี่ลัดคิวครับ พี่ลัดคิวก่อน ลัดคิวให้นี่
เออ นี่ใครรับละ
ลัดคิวแล้ว ลัดคิว อย่าไปลัด
มานี่ มาเนี่ย 12 รายกี่เนี่ย ผอ. มาเพื่อนมา
นางคำ ตายา
ของแม่นี่ ของแม่นี่